ปกติเวลาเราฟังพระเทศน์พระสวดเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
อืม
หลวงพี่ท่านนี้ครับน่าจะพักจากการสวดมนต์
ค่ะ
พักจากการเทศน์แรปซะเลยฮะ
I love your dad and mom I love ครอบครัว and friend I ชอบกัญชาเสียงเพลง I know W Y เพราะมันร้อนเกินไปหรือกูคิดไปเองอ่ะงานกันทำทุกวันแต่ว่าตังค์ไม่มีว่ามันเพราะไรหรือเพราะทอมกันชลีใครจะคิดว่ารู้มันก็ช่วยบอกกูทีดีผลในทุกวันนี้พวกกูร้อยพวกกูร้อย
เมื่อกี้พี่เห็นแวบๆ
I love your dad and
เออ
ท่านชูนิ้วให้ดอม
mom
ด้วย
I love
ชูนิ้ว
นิ้ว
ครอบครัว and
ไหนคะ
ชี้
friend
นิ้วกลาง
I ชอบกัญชาเสียงเพลง
จริงเหรอพี่เบิร์ด
จริง
I know W
ดูดิอ่าเนี่ย
Y เพราะมันร้อนเกินไปหรือกูคิดไปเองอ่ะงานกัน
นิ้วชี้หรือเปล่า
เอออ่านิ้วชี้ก็ได้อ่ะจะได้สบายใจไป
ทำทุกวันแต่ว่าตังค์ไม่มีว่ามันเพราะไรหรือว่าต้องกันชลี
คือถ้าถอดจีวรออกเนี่ยนะ
ครับ
ใครจะคิดว่ารู้มันก็ช่วยบอกกูทีดีผลในทุกวัน
แล้วเป็นฆราวาสโอ้จะเท่มากเลย
อืม
นี้พวกกูร้อยพวกกูร้อย
เป็นแรปเปอร์ที่ rhyme ดี
ครับ
จังหวะดี
เออรำดีใช่
I love your dad and mom
ทำนองดีแต่
I love ครอบครัว and friend
พอใส่จีวรอยู่ในร่มกาสาวพัก
I ชอบกัญชาเสียงเพลง
อ้อ
อาจจะไม่เหมาะสมแล้วล่ะ
I know
ค่ะ
ครับ
W Y เพราะมันร้อนเกินไปหรือกูคิดไปเองอ่ะงานกันทำทุกวันแต่ว่าตังค์ไม่มีว่ามันเพราะไรหรือว่าต้องกันชลีใครจะคิดว่ารู้มันก็ช่วยบอกกู
อืมก็ บางคนชื่นชม บางคนตำหนิก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแล้วกันนะเพราะว่า อย่างที่พี่เบิร์ดบอกแจก กรวยให้ด้วย
อืม
ทีดีผลในทุกวันนี้
แจกของลับให้ด้วยครับ
ครับ
กูร้อยพวกกูร้อยกูไม่จำก็จะ
โอ้แล้วก็เนื้อเพลงเนี่ยมันมีเรื่องกัญชาด้วยนะ
I love your dad and mom
อืม
มีเรื่องกัญชาเข้ามาด้วยครับโอ้แล้วก็รอยสักเต็มตัวรอยสักนี่ไม่ว่ากัน
I love ครอบครัว and friend I ชอบกัญชาเสียงเพลง
คือเชื่อว่าก่อนหน้าจะมา
I know W Y เพราะมันร้อนเกินไปหรือกูคิดไปเองอ่ะงานกันทำทุกวันแต่ว่าตังค์ไม่มีว่ามันเพราะไรหรือ
บวชก็คงสักเยอะอยู่แล้วล่ะ คลิปนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยกระแสวิพากษ์วิจารณ์เพียบครับ
ครับ
อย่างที่บอกทั้งชูนิ้วทั้งเนื้อเพลงอะ
ว่าท่อมกันชลีใครจะคิดว่ารู้มันก็ช่วยบอกกูทีดีผลในทุกวันนี้กูร้อน
สุดแล้วแต่ความเห็นคุณผู้ชมแล้วกันนะ
ครับ
I love your dad and mom I love ครอบครัว and friend.